พากย์ยังไงไม่ให้ monotone ครับ พากย์ monotone คืออะไรและเป็นการพากย์แบบไหนครับ ไปดูกัน กระดูกที่ยืดหยุ่นช่วยให้เธอบิดและหมุนกลับในขณะที่ฟันเจาะหลอดลมลูกวัวดูเหมือนเป็นการฆ่าง่ายๆ แต่นั่นเป็นวิธีที่เธอวางแผนไว้ เธอเป็นนักล่ารุ่นเก๋า เธอเรียนมาจากแม่ของเธอ ไม่โอเค monotone อย่าเข้ามาอย่ากลัวกลัวแล้ว กลัว อย่าเข้ามานะ พูดเหมือนอ่านหนังสือ โกรธแล้วนะ พูดไม่มีอารมณ์ มันใกล้เข้ามาแล้ว ขอร้องอ่ะ ขอร้อง ไม่มี feeling ไม่มีขึ้นไม่มีลง โอ้ย เจ็บ เจ็บ ราบเรียบนิ่ง บ้าบอ มีการเน้นคำนะครับ มีคำหนักคำเบา มีการเล่นเสียงสูงเสียงต่ำครับ แต่ว่าการเล่นคำนะครับ มีคำหนักคำเบา มีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ไม่ควรจะเล่นทุกตัวอักษรทุกคำที่พากย์นะครับ จะทำให้ดูตลกเกินไปครับ เมื่อการพากย์ของเรานะครับไม่ monotone นะครับ มีการเน้นคำหนักคำเบา มีเสียงสูงเสียงต่ำ มีการเล่นคำนะครับ จะทำให้การพากย์ของเรานั้นมีเสน่ห์แล้วก็น่าดึงดูดใจมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็น่าฟังอีกด้วยนะครับ กระดูกที่ยืดหยุ่น ช่วยให้เธอบิดและหมุนกลับ ในขณะที่ฟันเจาะหลอดลมลูกวัว ดูเหมือนเป็นการฆ่าง่ายๆ แต่นั่นเป็นวิธีที่เธอวางแผนไว้ เธอเป็นนักล่ารุ่นเก่า เธอเรียนมาจากแม่ของเธอ ดีขึ้นครับ การที่เราเข้าใจบทพากย์นะครับ และได้อ่านบทพากย์ก่อนแล้วก็ตีความทำความเข้าใจกับบทพากย์นะครับ จะทำให้เรานั้นใส่อารมณ์ใส่ feeling เน้นคำหนักคำเบาเสียงสูงเสียงต่ำได้เหมาะกับเนื้อหาที่เราจะพากย์นะครับทำให้งานพากย์ของเรานั้นออกมาดียิ่งขึ้นครับ
Okay.
ลองไปฝึกนะครับ การเน้นคำการใส่อารมณ์การให้น้ำหนักคำนะครับ มีเสียงสูงเสียงต่ำกันดูนะครับ ในบทความนะฮะลองไปหาบทความมาอ่านแล้วลองฝึกกันดูนะครับ จะช่วยได้ครับ ไม่ รูปแบบของการพากย์ในปัจจุบันนี้มีแบบไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ 1. การพากย์แบบทีม คือการที่นักพากย์ตั้งแต่ 5-10 คนเนี่ยนั่งในห้องห้องเดียวกันนะครับ พากย์หนังเรื่องเดียวกันหรือว่าซีรีส์เรื่องเดียวกันครับ มันก็จะคล้ายๆกับการเล่นละครทีวี หรือว่าเล่นละครเวทีนะครับ ซึ่งนักพากย์ก็จะมีการต่อบทกันไปมาโต้ตอบพากย์กันไปมานะครับผม ซึ่งใครยังไม่ถึงคิวพากย์ของตัวเองก็นั่งรอนะครับบทพากย์ของตัวเองอยู่ในห้องนั่นแหละครับ ในปัจจุบันนี้นะครับมีทีมพากย์ทีมไหนนะครับที่ยังพากย์ในรูปแบบของทีมอยู่บ้าง อาทิเช่น ช่อง 7 ครับ ช่อง 3 ครับ ช่อง 9 ครับ โมโนครับ ไทย PBS ครับ ทีมพากย์พันธมิตรครับ 2 ก็คือการพากย์แบบเดี่ยว หรือว่าการพากย์เจาะนั่นเองครับ คือการที่นักพากย์แต่ละคนนะครับจะถูกนัดคิว และนัดเวลาให้เหลื่อมกันไปครับ นักพากย์แต่ละคนนะครับจะมาในคิวของตัวเองและเวลาของตัวเองที่ทางสตูดิโอได้นัดเอาไว้นะครับ เมื่อนักพากย์มาถึงเนี่ยก็จะพากย์เฉพาะบทของตัวเองนะครับหรือว่าตัวละครของตัวเองนะครับที่ทางสตูดิโอหรือว่าทาง director นั้นได้แบ่งตัวละครให้กับนักพากย์พากย์ครับ การพากย์เดี่ยวแบบนี้นะครับจะเป็นงานที่พิถีพิถันนะครับแล้วก็เน้นรายละเอียดของการพากย์ค่อนข้างจะสูงมากนะครับผมงานแบบนี้จึงจำเป็นจะต้องมี director นะครับในการควบคุมนักพากย์อีกทีนะครับเพื่อให้งานนั้นออกมามีคุณภาพมากที่สุดครับงานพากย์เดี่ยวพากย์เจาะแบบนี้นะครับจะเป็นงานอาทิเช่น งานหนังใหญ่ งานที่ฉายในโรงภาพยนตร์นะครับหรือว่างานที่เน้นคุณภาพสูงๆอย่างเช่น Netflix นะครับผมหรือว่าหนังในค่ายดิสนีย์อะไรแบบนี้นะครับผมและนี่ก็คือรูปแบบของการพากย์ในปัจจุบันนี้แบบคร่าวๆนะครับ การพากย์แบบทีมและการพากย์แบบเจาะเดี่ยวมันแตกต่างกันยังไงครับ การพากย์แบบทีม การรับส่งมุกและการพากย์มีการรับส่งกันได้ดีครับการพากย์แบบทีมนะครับจะมีความลื่นไหลทางด้านของอารมณ์ในการพากย์นะครับเพราะว่าไม่ต้องถูกขัดนะครับหรือว่าถูกให้ทำซ้ำบ่อยๆนะครับจนอารมณ์ในด้านของการพากย์นั้นอาจจะ drop ลงนะครับเพราะความเหนื่อยครับสำหรับนักพากย์ฝึกหัดนะครับหรือว่านักพากย์ใหม่ๆนะครับที่มีโอกาสได้พากย์แบบทีมนะครับจะได้รับโอกาสจากการสอนนะครับจากนักพากย์รุ่นพี่ในทีมนะครับแล้วก็ได้เห็นเทคนิคนะครับจากนักพากย์รุ่นใหญ่ๆอีกด้วยครับ นักพากย์แบบทีมนะครับจะใช้เวลาในการทำงานนานนะครับแบบ real time นะครับอย่างเช่นซีรีส์นะครับตอนละ40นาทีนะครับนักพากย์แบบทีมจะใช้เวลาประมาณ60นาทีถึง90นาทีนะครับส่วนหนัง movie นะครับสมมติถ้าหนัง2ชั่วโมงนะครับนักพากย์จะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็จะบวกเวลาไปอีก1ชั่วโมงนะครับ นักพากย์แบบทีมนะครับสามารถจะเติมมุกนะครับเติมบทเสริมบทนะครับให้เหมาะสมแต่อย่ามากเกินไปนะครับเพื่อความสนุกสนานของหนังนะครับภาษานักพากย์เรียกว่าช่วยหนังนั่นเองครับอันนี้นะครับคือเสน่ห์นะครับของการพากย์รูปแบบทีมครับโดยส่วนมากนะครับการพากย์รูปแบบทีมเนี่ยหัวหน้าทีมพากย์นะครับจะเป็นคนแบ่งตัวละครนะครับให้กับนักพากย์ในทีมได้พากย์ครับ การพากย์เดี่ยวหรือการพากย์เจาะ ได้งานที่ละเอียดเน้นคุณภาพเสียงสูงและมีความพิถีพิถันครับ การพากย์แบบเจาะเดี่ยวนะครับจะใช้เวลาในการผลิตชิ้นงานเนี่ยนานกว่านะครับผมอย่างเช่นนักพากย์10 คนก็ต้องใช้10 คิวนะครับแต่ถ้าการพากย์แบบทีมเนี่ยเช่นหนัง1เรื่องเนี่ยใช้เวลาแค่3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็จบแล้วแต่ถ้าพากย์แบบเจาะเดี่ยวนะครับหนัง1เรื่องเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง1อาทิตย์นะครับกว่าจะจบครับ ด้วยเนื้องานการพากย์แบบเดี่ยวนะครับจะมีความละเอียดสูงนะครับมีการพิถีพิถันมากเลยจึงต้องเกิดการ QC ขึ้นครับ QC ในเรื่องของนักพากย์พูดชัดไหมนักพากย์พูดสลับดอกสลับคำไหมแล้วก็ในเรื่องของ production นะครับบทแปลถูกต้องไหมผิดความหมายไหมนะครับถ้าผิดขึ้นมานะครับจะต้องมีการเรียกนักพากย์นะครับมาพากย์ซ่อมหรือที่เราเรียกว่า redub กันเองนะครับก็จะเสียเวลาทั้งนักพากย์ด้วยเสียเวลาของทาง production ขึ้นไปอีกครับนักพากย์นะครับจะใช้เวลาในการทำงานนะครับสั้นหรือว่าเร็วกว่าพากย์แบบทีมนะครับเพราะนักพากย์นะฮะก็จะมาพากย์เฉพาะบทของตัวเองนะครับใครที่เป็นพระเอกนะครับก็พระเอกนางเอกก็พากย์นานหน่อยใครที่เป็นตัวประกอบนะครับก็พากย์น้อยหน่อยใช้เวลาในการพากย์สั้นลงครับ ด้วยที่เนื้องานเนี่ยมีความละเอียดสูงนะครับ ค่าตอบแทนก็สูงไปด้วยครับ งานในรูปแบบเจาะเดี่ยวแบบนี้นะครับจะมี director นะครับควบคุมนักพากย์อีกทีนะครับ ดูจุดบกพร่องนะครับ ดู character ดูอารมณ์ของนักพากย์นะครับ ให้ได้งานที่มีคุณภาพมากที่สุด ให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด ให้งานออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ งานในรูปแบบเจาะเดี่ยวแบบนี้นะครับจะมีเรื่องของระบบการ casting นักพากย์นะครับให้เหมาะสมกับตัวละครที่พากย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละครับ และนี่ก็คือความแตกต่างนะครับของการพากย์ทีม และการพากย์แบบเจาะเดี่ยวนะครับ แต่ละแบบก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ